เอาละครับท่านผู้ชมครับจากภาค 1 กระโดดไปที่ภาค 9 ครับตำรวจได้มีการซ้อนแผนนะครับแล้วก็พรางตัวในรถขนส่งนะครับก่อนที่จะเข้าทำการจับกุมพ่อค้ายาเสพติดรายใหญ่นะครับยึดยาบ้าได้ 400,000 เม็ดมูลค่ากว่า 12 ล้านบาทครับไปดูกับเหตุการณ์นี้ครับตำรวจภูธรภาค 9 นะครับโดยตำรวจชุดปราบปรามยาเสพติดและตำรวจนะครับชุดสืบสวนของกองกำกับการสืบสวนที่ 3 นะครับได้ทำการจับกุมนายสหรัฐหรือนายโอมเนี่ยอายุ 34 ปี ซึ่งเป็นพ่อค้ายาเสพติดรายใหญ่พร้อมด้วยยาบ้านะครับ 400,000 เม็ดมูลค่าประมาณ 12 ล้านบาทซึ่งนะครับบรรจุในกล่องพัสดุมาจำนวนทั้งหมด 2 กล่องกล่องละ 200,000 เม็ดนะครับส่งมากับบริษัทขนส่งเอกชนได้ที่บริเวณริมถนนนะครับในซอยบ้านเก่านะครับหมู่ที่ 11 ตำบลคลองแหอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาจากนั้นครับเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยครับได้มีการขยายผลและก็ทำการตรวจค้นที่บ้านเช่านะครับหมู่ที่ 11 บ้านเกาะหมีตำบลคลองแหอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาก็พบกล่องพัสดุเปล่าเนี่ยอีกจำนวนหลายใบนะครับซึ่งใช้สำหรับส่งยาบ้าเจ้าหน้าที่จึงทำการตรวจยึดพร้อมด้วยโทรศัพท์มือถืออีก2เครื่องและยังมีการยึดนะครับสร้อยคอทองคำหนักเนี่ยประมาณ3 บาทจำนวน1เส้นนะครับมูลค่าประมาณ 120,000 บาทรถเก๋งที่ใช้ขับไปรับยาบ้าอีก1คันแล้วก็ของกลางอื่นๆอีกกว่า10รายการจากการสอบสวนนะครับนายสารัตน์ให้การว่าอย่างนี้ครับว่าได้มีการรับนะครับส่งยาเสพติดเนี่ยทางบริษัทขนส่งเอกชนนะครับมาแล้ว3ครั้งแล้วก็จะนำมาพักไว้ที่บ้านที่เช่าหลังเนี้ยนะครับซึ่งนะครับเช่าไว้สำหรับเก็บยาบ้าโดยเฉพาะนะครับเพื่อรอการสั่งนะครับแล้วก็เพื่อการรอการส่งต่อให้กับลูกค้านะครับตามใบสั่งนั่นเองสำหรับการจับกุมยาบ้าล็อตใหญ่นะครับ 400,000 เม็ดรายเนี้ยเจ้าหน้าที่ชุดจับกุมเนี่ยได้สืบทราบว่าอย่างนี้ครับว่าจะมีกล่องพัสดุเนี่ยจำนวน2กล่องซึ่ง มีความต้องสงสัยว่าน่าจะมียาเสพติดหรือสิ่งของผิดกฎหมายนะครับโดยฝากส่งมากับบริษัทขนส่งเอกชนแห่งหนึ่งนะครับจึงได้ทำการเข้าไปตรวจสอบกล่องพัสดุทั้ง2กล่องก็พบว่านะครับเนี่ยนะอย่างเนี้ยนะครับเจ้าหน้าที่พอได้เบาะแสเสร็จก็เข้าไปสืบสวนสอบสวนแล้วก็เข้าค้นนะครับก็พบว่ากล่องพัสดุทั้ง2กล่องเนี่ยมีแต่ชื่อผู้ส่งนะครับแล้วก็ชื่อผู้รับนะครับไม่มีนามสกุลและก็ชื่อนะครับที่อยู่ใน ฐานข้อมูลของบุคคลตามทะเบียนราษฎร์นะครับผู้มีสัญชาติไทยนะครับแต่ว่าไม่ปรากฏทราบเลยทีเดียวโดยนะครับส่งพัสดุลักษณะนี้นะครับมาแล้ว2ครั้งแต่ละครั้งเนี่ยนะครับผู้รับเนี่ยก็จะมีการนัดนะในการรับส่งพัสดุระหว่างทางส่งมอบกันบริเวณริมทางนะครับที่มีพื้นที่ที่เปลี่ยวๆเจ้าหน้าที่นะครับจึงทำการวางแผนจับกลุ่มโดยการพรางตัวนั่งไปกับรถขนส่งพัสดุนะครับเมื่อไปถึงจุดหมายนะครับก็จะมีรถเก๋งของนายสารัตน์เนี่ยขับนำตลอดทางนะครับจนกระทั่งมาถึงบริเวณริมถนนนะครับภายในซอยของบ้านเก่าหมู่ที่11ตำบลคลองแหจากนั้นครับมีการจอดรถนะครับแล้วก็ให้คนขับเนี่ยรถขนส่งเนี่ยนำพัสดุเนี่ยไปใส่ไว้บริเวณท้ายรถเก๋งนะครับคันของตนเองเจ้าหน้าที่ก็พอเห็นอย่างนี้ก็เข้าแสดงตัวแล้วทำการจับกุมนะครับจากการตรวจค้นพบยาบ้านะครับ2กล่องกล่องละ 200,000 เม็ดรวมยาบ้าเนี่ยประมาณ 400,000 เม็ดนะครับเบื้องต้นนะครับได้แจ้งข้อกล่าวหานะครับดำเนินคดีกับนายสารัตน์นะครับว่าจำหน่ายยาเสพติดให้โทษนะครับชนิดร้ายแรงประเภทที่1ยาบ้านะครับโดยมีไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่ายและก็มีลักษณะนะครับเพื่อทำการค้าก่อให้เกิดนะครับการแพร่กระจายในกลุ่มประชาชนโดยผิดกฎหมายนะครับจากนั้นก็ได้ควบคุมตัวดำเนินคดีและจะมีการขยายผลไปยังเครือข่ายยาเสพติดแก๊งอื่นๆต่อไปนี่ก็ถือว่าเป็นการจับกุมที่ผ่านมาครับไปฟังเสียงกันหน่อยครับ
ทำการจับกุมนะครับนายสารัตน์หรือโอมนะครับ ทองรักษานะครับอายุ34ปีนะครับซึ่ง ในอดีตเคยเป็น ผู้ต้องหาคดียาเสพติดนะครับ ต้องโทษจำคุกอยู่ในเรือนจำ8ปีนะครับเพิ่งพ้นโทษมาเมื่อ3ปีที่แล้วนะครับก็ จากการ ให้ข่าวของสายลับนะครับมาว่ามีการลักลอบฝากส่งนะครับพัสดุทางบริษัทเอกชนขนส่งเอกชนนะครับจนกระทั่งเราได้ทำการพิสูจน์ทราบแล้วก็ ทำการสะกดรอยไปจนพบว่าผู้ต้องหารายดังกล่าวนะครับนายสารัตน์หรือโอมนะครับมาแสดงตัวรับ ของพัสดุซึ่งมียาติดอยู่ข้างในดังกล่าวนะครับแล้วก็ได้แสดงตัวจับกุมไว้ได้นะครับผู้ต้องหาก็ให้การรับสาภาพว่า รับ ยาในลักษณะเดียวกันนี้นะครับมา ในเวลาใกล้เคียงกันเนี่ยก็ประมาณ3ครั้งแล้วนะครับครั้งนี้เป็นครั้งที่3นะครับโดยได้รับค่าจ้าง ครั้งละ 80,000 บาทนะครับครั้งละ 80,000 บาทนะครับครั้งนี้ก็โดนจับกุมนะครับก็ให้รายละเอียดที่เกี่ยวข้องนะครับ รวมทั้งเส้นทางการเงินนะครับแล้วก็เครือข่ายไว้ในการที่จะขยายผล ตามที่ผู้บังคับบัญชาให้ ดำเนินการต่อไปนะครับซึ่ง ก็ เป็นผลวิบัติที่ชุดปราบปรามยาเสพติดตำรวจภูธรภาค 9นะครับมีความมุ่งมั่นตั้งใจนะครับในเรื่องของการปราบปรามยาเสพติดในพื้นที่ตำรวจภูธร